ค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะทุกคน แบงค์หนึ่งบาทจำนวนห้าใบ ป้านาถสงสัยว่าทำไมสีเขาไม่เหมือนกัน เขาอาจจะสีซีดเนาะ อ่ะไม่เป็นไร อย่าไปสงสัยอะไรมันมากเลย เนาะอ่ะมาดูเหรียญต่อ ห่อมาดีค่ะ เนี่ยคนเขาห่อ มืออาชีพละ เขาจะห่อ เอามาทำไมล่ะเนี่ย เอามาทำไม คุณเดชเอามาทำไม เหรียญห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ อันนี้จดหมายน้อย เหรียญทองแดงเอามาทำไมอ่ะ ต้องเอามามันหนักเปล่าๆ ไม่ต้องเอามา จริงๆ จะให้หรือไม่ให้ก็ไม่ต้องพก ไม่ต้องเอามา มันหนัก มันหนักค่าขนส่งเปล่าๆ เอามาก็มาเป็นภาระป้านาถอีก ใครคิดที่จะส่งเหรียญพวกนี้มาให้ป้านาถไม่ต้องส่งมานะ เหรียญ ทองแดงเนี่ย มันเป็นภาระเปล่าๆจริงๆค่ะ มา มาไม่ไม่ใช่ว่าป้านาถจะดีใจนะที่จะส่งมาให้นะ มาเป็นภาระนะทุกคนนะ ยังไงเนาะ สงสัยจะเป็นช่างไฟฟ้าแน่เลยคุณเดชเนี่ยเนาะ มีแต่อ่าเทปพันสายไฟเต็มไปหมดเลย น่าจะเป็น น่าจะเป็นช่างไฟฟ้า อ่ะ ค่อยๆแกะใจเย็นๆ ป้านาถอะใจเย็น แต่ป้านาถเกรงใจคนดูว่ามัวชักช้าเขาเสียเวลาดู เสียอรรถรสในการรับชม เนี่ยค่ะ เหรียญ หนึ่งบาท อ่า เหรียญห้าบาท ครุฑเฉียงรับสิบสามบาท อันนี้ป้านาถได้พิมพ์ข้อความให้ไปแล้ว นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญสิบสองเหรียญ ตาแผ่นดิน ตาแผ่นดินสิบสองเหรียญ แต่เหรียญอย่างเงี้ยนะคะ มันเสียอย่าส่งมานะ เนี่ย เหรียญ เหรียญวัดแบบเนี้ยนะคะ ถือว่าเสียค่ะ จะหาจะดูเหรียญที่ หลักๆ อันนี้ สองพันห้าร้อย ครุฑ สิบเหรียญ แล้วเหรียญนั้นอยู่ไหน อยู่ในนี้เหรอ ค่ะ ส่งมาจากคุณเดชจังหวัดอะไรนะ เดี๋ยวดูจังหวัดก่อน จังหวัด ประจวบนะคะ เคยส่งมาหลายครั้งแล้วแหละ ยัง เกินสองครั้งอะ เขาก็ทำตามขั้นตอนที่ป้านาถบอกแหละ ส่งเหรียญมาให้ดูก่อน อ๋อ อยู่นี่ เนี่ยค่ะ อันที่ป้านาถอยาก อ๋อ นี่ไม่ใช่ ยังไม่ใช่อีก เหรียญหนึ่งบาทวาระสี่เหรียญ อันนี้เหรียญครุฑ ครุฑหนึ่งเจ็ด ครุฑหนึ่งเจ็ดป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท อันนี้จะเป็นเหรียญ อ๋อ อยู่นี่ อืม จะหาเหรียญสองเหรียญนี้ที่เขาส่งให้ดู โอ้โห สภาพ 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 สี่หนึ่งเหรียญนี้ป้านาถไม่ให้ราคาแปดสิบบาทนะคะ คุณเดชนะคะ ทุกคน เหรียญนี้ขายไม่ได้ เหรียญนี้ก็ขายไม่ได้นะคะ เหรียญนี้ก็ขายไม่ได้ โอ้ มันเหรียญเสียหมดเลยค่ะ คุณเดชค่ะ เหรียญที่คุณเดชส่งมานะคะป้านาถขอบอกว่าเป็นเหรียญชำรุดทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเหรียญพวกนี้ป้านาถคัดออกให้เขาไปแลกหน้าเหรียญเลยนะคะ เหรียญอันนี้ป้านาถไม่ให้แปดสิบบาทนะคะ ไม่ให้ราคาที่ป้านาถประกาศรับซื้อนะคะ เพราะว่าเหรียญของคุณที่ส่งมาเป็นเหรียญชำรุดทั้งหมดนะคะ คุณเดช เอ้ย เป็นยังไงเนาะ ทำไมถึง ถ้าเหรียญชำรุดไม่ต้องส่งมานะคะ ทุกคนป้านาถไม่รับนะคะ เหรียญชำรุด เหรียญที่ ที่ ที่บอกว่าจะ อ่า ที่ ยังไงอะ คนนักสะสมเขาไม่เอาอะ แล้วเหรียญนี้ก็ค่อนข้างจะชำรุด แต่เหรียญขวาง ไม่เป็นไร บอกว่า บอกว่ารับแล้วก็รับ แต่เหรียญที่ชำรุด เดี๋ยวป้านาถจะ เนี่ย อย่างเหรียญพวกนี้ที่เมื่อกี้ป้านาถดูอ่ะ ครั้งแรกที่ป้านาถบอกอ่ะ ชำรุดแต่ไม่ต้องส่งมา ก็ชำรุดจริงๆ แล้วมาอันเนี้ยเจอเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ขาย ขายใครสองบาทใครซื้อไหม ถาม ถามท่านผู้ชมก่อนว่า เหรียญนี้ถ้าจะซื้อในราคาสองบาทใครจะซื้อไหม ถ้าซื้อเดี๋ยวป้านาถจะขายให้ เพราะที่ป้านาถรับซื้อเนี่ยคือเหรียญละสองบาท เนี่ยเจอเหรียญนี้ สองบาทใครซื้อบ้าง เดี๋ยวป้านาถจะขายต่อให้ เพราะป้านาถรับซื้อเหรียญละสองบาท สภาพนี้สองบาทใครซื้อบ้าง ใครซื้อบ้าง เดี๋ยวป้านาถขายให้นะคะ คุณเดชเอ้ย เหรียญเสียอย่าส่งมาเลยนะคะ เป็นภาระป้านาถอีกแล้ว เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่คุยกัน เขาเป็นพระเศียรขวาง เอ่อ เขาเป็นเหรียญ เอ่อ ไม่ ไม่กลับค่ะ แต่ขวาง ไม่ถึงกับกลับ คือ อันนี้ด้านหัวนะคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเหรียญที่ ยังไงอะ อ่ะต้องกลับมาอย่างนี้ ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนปกติเขาก็จะต้อง สวนกันใช่ไหมคะขึ้นกับลงอันนี้เอาให้ดูด้านนี้ปุ๊บมาดูด้านนี้ ค่ะเขาเขาขวางแต่เหรียญเขาไม่สวย นะคะเหรียญ เหรียญช้ำอะเหรียญผ่านใช้เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรคือคุยแล้วบอกแล้วอันนี้เพราะอันนี้ได้ตกลงกันว่ารับ นะคะว่ารับว่าให้ราคาเท่าไหร่ บอกกันไปแล้วนะคะแต่ที่เหรียญ ชำรุด นะคะเดี๋ยว ส่วนเหรียญสี่หนึ่งใช้ไม่ได้เลยสักเหรียญนึง อันเนี้ยคนซื้อของป้านาถเขาไม่ซื้อเลยเหรียญแบบนี้นะคะไม่ซื้อเลยนะคะ เหรียญยี่สิบบาทก็ยังจะขายยากเดี๋ยวจะคุยอีกทีนึงเดี๋ยวจะคุยหลังบ้านกับคุณเดชว่าจะไงจะเอาคืนไหมคืนดีกว่าค่ะ หรือจะคืนทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวไปคุยอีกทีนึงว่าจะคืนทั้งหมดหรือคืนเป็นบางเหรียญเพราะว่าดูแล้วเสียเยอะอะค่ะ